3ส่งเข้าประกวดโดยพี่ต้อยครับ
ซอ ย 4ครับ
เอาซอย4ด้วยทีครับ
ซอย 4ครับเป็นบาร์บีคิวซอย 4นะครับ
พี่ต้อยและ
และเพื่อนๆนะครับและสมาชิกซอย
สมาชิกซอย
4นะครับส่งเข้าประกวดนะครับ
ครับ
ทีนี้ว่าใคร ที่อยากจะร่วมสมทบกับพี่จ้อยเพิ่มเติมนะครับก็มาสมทบได้นะครับ
ครับ ได้ที่พี่ต้อยเลยนะครับ
วันนี้เป็นบาร์บีคิวพันไม้
อันนี้ผมคุยมาแล้วมาจากโรงเรียนอะไรนะครับพี่ถนอมพิษครับถนอมพิษ
ถนอมพิษวิทยานะครับโอ้โหอร่อยมากครับ
ไม้ละ5 บาทครับไม่แพงแต่อย่าทานเยอะครับเดี๋ยวหมดตัว
เฮ้ยฟรี
เอาฟรีฟรีเอา
เอางานนี้ ครับงานนี้
เฉพาะวันนี้นะครับ
ครับผม
ร้านถัดไปครับอันนี้ซอย 4เหมือนกันครับ
เป็นไข่นกกระทาขนมครกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นขนมครกไข่นกกระทาก็ซอย 4ส่งเข้าประกวดเหมือนกันครับ
ซอย 4อีกเหมือนกันโอ้ซอย4นี่ใจดีนะ
ซอย 4เยอะมากเลยอ่ะโอ้โห
อันนี้เมื่อกี้ผมมาตอนช่วงเริ่มนี่ยังแคะไม่คล่องเลยนะ
ตอนนี้ชำนาญแล้วชำนาญ ตอนแรกๆที่กระเทาะเปลือกไข่แล้วก็ใส่เนี่ยผมได้ชิม 2-3 ชิ้น
เป็นไงครับ
กรุบดีครับกรุบดีกรุบดี
อ๋อ มีเปลือกมาด้วย
เปลือกด้วยครับเนี่ยมีเปลือกด้วยแต่ก็อร่อยครับตอนนี้มืออาชีพแล้วตอนนี้มืออาชีพแล้วครับ
อร่อยครับอร่อยโอเค ร้านถัดไปครับ
ร้านถัดไปเป็นทอดมันครับ
ซอยอะไรครับ
ซอย 2ส่งเข้าประกวดครับทอดมันแล้วก็
อ๋อซอย 2 ซอยคุณหมู
ใช่ครับแล้วก็มีหมูทอดด้วยไม่ใช่หมูทอดอร่อยมากครับหมูทอดอร่อยมากนะครับมีแค่100
โอเค
กว่าไม้มีแค่100 กว่าไม้หมูทอด
ครับรีบๆทานครับผมชูรสเยอะนิดนึง พูดเล่น พูดเล่นครับพูดเล่น
ของเราไม่มีหมดนะครับของเราไม่มีหมดนะครับวันนี้คือไม่มีหมายความว่าหมดพี่เชษ
อ๋อหมดไปแล้ว
ไม่มี หมดไปแล้ว
หมดไปแล้วโอเค
ครับผมก็ แล้วก็ตามด้วย
ขนมปักหม้อครับ
ขนม
จากซอย 1
ไม่ใช่ครับซอย 2ครับ
อ๋อซอย 2เหมือนกันนะครับ
ซอย 2 ส่งเข้าประกวดนะครับ
ซอย 2ก็เยอะเหมือนกันนะโอ้โห
แน่นอนซอย 2อร่อยมากครับอร่อยมากปกติทั้งสองร้านเนี่ยขายอยู่ตลาดบัวใช่ไหมครับใช่นะครับยังไงพวกเราก็ออกไป
อร่อยครับอร่อย รู้จักกันดีครับรู้จักกันดี
อุดหนุนได้นะครับผมอร่อยมากนะครับวันนี้ทานฟรีนะครับเพื่อนบ้านท่านใดที่ได้ยินเสียงอยู่ในบ้านนะครับ
ตอนนี้กำลังง่วนกันเลยนะครับ ขอเชิญลูกบ้านทุกคนนะครับถ้าอยู่ที่บ้านออกมาทานอาหารกันครับ
ออกมาทานอาหารบรรยากาศครอบครัวนะครับไม่ใช่บรรยากาศครอบครัว
เดี๋ยวเอาลง YouTube
โอเคถัดมาเป็นร้านยำครับยำรสเด็ด
ร้านยำมีชื่อนะครับ
คอนแวน
เป็นร้านยำคอนแวน
มีอะไรอีกไหมครับ
สีลมสุรวงศ์คอนแวน
อ๋อโอเค
นะครับชื่อยาวนิดนึง
อันนี้ซอย 1และซอย 2โอเค
สองส่งเข้าประกวดนะครับ ก็นำโดยคุณแจ็คและพี่วีนะครับแล้วก็
อร่อยครับอร่อยผมลองดูแล้ว
น้องแจงนะครับผม
โอ้โห
โอ้โหสุดยอดมากเลยครับ
แม่ค้าใจดีมากครับ
คุณวิสั่งมา100 จานแม่ค้าช่วยอีก100 เป็น200 จานนะครับทานให้กันเต็มที่เลยนะครับวันนี้
ใช่ ถูกต้องแม่ค้าใจดีมากครับแรกๆขับ CRV ตอนนี้เหลือกระบะ
ก็โอเคครับพี่เชษ
ถัดไปครับอันนี้ผมภูมิใจเสนอ อันนี้เป็นครัวของเราเอง
ใช่ครับเป็นครัวโมว่าของเราเองครับ
เป็นครัวโมว่านะครับ
แม่ครัวใหญ่โมว่ามาเองนะครับ
โอเค ซอยอะไรครับซอย3ส่งเข้าประกวด
ซอย3นะครับโดยป้าศรีนะครับป้าศรีนี่จะมีชื่อมากช่วงน้ำท่วมนะครับ
ใช่ตอนนี้แกก็ยังมีชื่อครับเพราะแกทำกับข้าวอยู่ในนี้ครับ
จะเป็น ใช่ครับแกยังไม่สิ้นชื่อนะครับแกยังมีชื่อเหมือนเดิมปกตินะครับ
แกไม่สบายไป2 วันครับตอนนี้แกหายดีแล้ว
ดีครับ ก็เมื่อกี้ร้านของทอดลืมไปครับพี่มัดก็เอาเฟรนช์ฟรายมาช่วยพวกเรานะครับ
ใช่ครับพี่มัดนี่ดีมากเอาเป็นปลายมาไม่เอาหม้อกระทะไม่เอาอะไรมาเลย
ถูกแล้ว
เราเกือบได้กินเป็นปลายดิบๆนะ
ติดเป็นไป โอเคครับอร่อยมากครับเป็น
ครับ
ลูก
ก๋วยเตี๋ยวนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยว
อ๋อถ่ายวิดีโอไว้ลูก
นะครับมาทานเลยครับก๋วยเตี๋ยวหมูใช่ไหมครับป้าศรี
แล้วเดี๋ยว อื
ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูนะครับ
แล้วเดี๋ยวลุงเอาลง YouTube ให้นะลูก
โดยแม่ค้าป้าศรีกับแม่ค้ามัดนะครับ
ชามหมดนะครับชามหมดนะครับ อร่อยมากครับ
ร้านถัดไปครับร้านถัดไป
ร้านถัดไปนี่ก็เป็นของหวาน
โอ้ร้านนี้อร่อยมากครับ เป็นของหวานเรื่องของหวานแล้วอร่อยมากร้านนี้ลอดช่องวัดเจดครับ
เราชอบว่าเด่นนี่ใครเอามาครับพี่เชษ
ผมนะเพื่อนๆครับ
แน่ พี่เชษเอามา
อร่อยมากครับร้านนี้ลอดช่องวัดเจดใครยังไม่เคยลองลองนะครับ
ลองเลยนะครับอร่อยมากถ้าอร่อยเนี่ยเก็บไปกินเองแล้วนะครับแต่วันนี้แกมาแจก
ใช่ครับ
พิเชษครับพิเชษแป๊บหนึ่ง
ครับ
มี ลูกใครไม่ทราบนะครับแต่หาป๊าป๊าอยู่ครับเสื้อสีขาวเนี่ยเสื้อสีเขียวเนี่ยครับ
คนไหนครับ
เนี่ย
พามานี่เลยพี่เดี๋ยวผมเรียกค่าถ่าย500 บาท อ๋อคุณนกครับคุณนกครับ
คือพี่นกเนี่ยจะเลี้ยงลูกแบบบุฟเฟ่นะพี่เชษให้หาทานเอาเอง
ใช่ครับ พ่อกินเหล้าอยู่มุมไหนสักมุมหนึ่งในนี้แหละครับ
อ๋อ อย่าเสียงดังครับเดี๋ยวภรรยาพี่นกได้ยินนะครับ
สงสัยจะนั่งคู่กันแล้วครับ
ต่อไปครับต่อไปพี่เชษจากลอดช่องแล้วเป็นอะไรครับ
ร้านต่อไปครับ อันนี้มาจาก ซอยขวางซอยขวาง
ซอยขวางคอขวาง
ผู้ใหญ่เสียงดังใจดี
ขวางทั้งวัน
ไอศครีมไผ่ทองครับ
ไอศครีมไผ่ทอง
นี่มาจากน้องๆบ้านซอยขวาง
แล้วก็ไอติมนะครับว่าเรามี2เจ้าครับมีพี่ใจดีจากโครงการของ
เมโทร
เมโทรใช่ครับพี่ณรงค์นะครับก็เอาไอติม
พี่นรงค์ เรามาอีกหนึ่งถังครับสำหรับไอศครีม
1 ถังนะครับเต็มที่ครับไอติมเต็มที่เลย
เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีไอศครีม2 ถังเลยนะครับ
มีทั้งไอติมบางกอกและไอติมไผ่ทองครับ
โอเคนะครับพี่นกครับ พี่นกครับลูกสาวตามหาอยู่ครับพี่
อร่อยมากนะครับมีเครื่องเคียงมีลูกชิดมีขนมข้าวเหนียวมีนะครับ
โอเค สุดท้ายนะครับหลังซันตาคลอสมีซุ้มน้ำนะครับ
น้ำ ซุ้มนะไม่ใช่พี่เชษยังมีอีกซุ้มหนึ่งครับแต่ว่า
อะไรครับ
อยู่ด้านหน้าที่จับฉลากครับเป็นขนมเค้กครับ
เป็นซุ้ม อ๋อขนมเค้กไหนครับ
ขนมเค้ก รู้สึกจะเป็น
เดี๋ยวเราเดินไปเยี่ยมหน่อยขนมเค้ก
ไหนเจ้าของขนมเค้กอยู่ไหนยกมือหน่อยดิครับเอ๊ะผม
ขนมเค้กจากซอยไหนครับ
ขนมเค้กจากซอย3นะครับขนมเค้กซอย 3ไหนเจ้าของขนมเค้กอยู่ไหนครับ
ขอซอย 3 ตรงไหนเอ่ย
เอ๊ะใครยกมือเนี่ย คุณโออยู่ไหนครับเจ้าของขนมเค้กนะครับขนมเค้กอร่อยมากเลยนะครับแล้วก็นี่อยู่นี่นะครับ
เอาอยู่นี่นะครับเดี๋ยวไปสัมภาษณ์คุณโอนิดนึง
ใช่ครับ
รู้สึกว่าช่วยเรามาหลายงาน
ครับผม เมื่อเช้าก็ได้มีขนมเค้กถวายพระไปแล้วนะครับ คุณโอวันนี้ทำขนมเค้กอะไรมาให้พวกเราทานบ้างครับ
มีเค้กส้มช็อกหน้านิ่มแล้วก็มีมาม่อนฝอยทองค่ะ
โอเคใครทานของคาว
มีเค้กแอปเปิ้ลอีกนิดนึง
โอเคใครทานของคาวเรียบร้อยอย่าลืมนะครับ
สุดยอด ของหวานนะครับอย่าลืมนะครับอร่อยมากนะครับอร่อยมากมีจำนวนจำกัดด้วยนะครับ
มีสุดท้ายผมลืมไปมีอีกซุ้มหนึ่งใกล้ๆของขวัญ
เป็นซุ้มเบียร์ใช่ไหมพี่
เบียร์สดครับ
ซุ้มเบียร์สดครับ
เบียร์สดจากไฮเนเก้นนะครับ
ครับผม
สนับสนุนโดยคุณเชนบ้านซอยกวักนะครับ
คุณเชนนะครับ ก็คุณเชนเนี่ยเป็นคนที่ท่านเจ้าคุณเคาะหัวแรงที่สุดเลยนะครับ เพราะท่านรู้ว่าพี่เชนจะเอาเบียร์มาให้พวกเรานะครับแล้วเจ้าคุณก็บอกว่า เบียร์โอเคลูกอย่าเป็นสุราแล้วกัน
มีอีกหนึ่งท่านที่เราต้องขอบคุณซุ้มลูกโป่ง
ใช่ครับซุ้มลูกโป่งครับบ้านลูกโป่ง
ป้ายลูกโป่งและบอลลูนนะครับจากบ้านบอลลูนเอ
อยู่ไหนครับยกมือหน่อยบ้านบอลลูนเอ
ยกมือหน่อยครับบอลลูนเอโอเค
ก็นี่ครับอยู่โต๊ะกลมด้านหน้าทางด้านนี้นะครับก็ขอบคุณมากเลยบอลลูนสวยมากทั้งลูกโป่งลูกโป่งนะครับ
ใช่ครับ ลูกโป่งและบอลลูน
เขานั่งเป่ากันที่บ้านมา100 กว่าลูก200 ลูกแหบหอบแหกเมื่อคืน
ไม่ผมเห็นเขาเอาเครื่องมาเป่าอยู่ตรงนี้
อ๋อแล้วครับพี่เชษ นะครับก็เผื่อใครมีอะไรจะออกมาร่วมแจมร่วมทานกับพวกเราก็ยินดีนะครับเอาออกมาเลยนะครับ
ครับ
ก็แก้วน้ำนะครับแล้วก็น้ำแข็งนะครับจะอยู่ด้านหลังตุ๊กตาซานตาคลอสนะครับแล้วก็จะมีน้ำแข็งบางส่วนนะครับอยู่ทาง หน้าซุ้มจับฉลากนะครับผม
ครับขาดเหลืออะไรทีมงานเราอยู่ตรงซุ้มจับฉลากนะครับ
ครับผม
สอบถามได้เลย
แก้วน้ำจะมีแก้วน้ำของทางของเป็นแก้วน้ำแก้วอะครับเราเอามาใช้ได้นะครับแก้วน้ำแก้วเอามาใช้ได้แล้วเราก็ตักน้ำแข็งนะครับ